พิทักษ์ยังเปิดไปได้แต่ยังเปิดไม่ได้แล้วไปหยุดเล่นไปเองจังหวะนี้ธีรพงษ์ เรียกฟาวล์ได้จังหวะนี้ท่าน ปลวกแดงวางมาจังหวะนี้ทศพร ผู้ตัดสินไม่ว่าแล้วก็จิ้มทิ้งออกไปเลยว่า โอ้สตาฟของทางด้านปลวกแดง โอ้แต่จังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ให้ หรือว่าเบียดแยกกันไปจังหวะนี้นี่